สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการสอนดาวน์โหลดภาพถ่ายดาวเทียม Sentinel-2 จากเว็บไซต์ Sci-Hub เพื่อนำมาวิเคราะห์ร่วมกับโปรแกรม Snap ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับดาวเทียม Sentinel-2 ก่อนค่ะ ดาวเทียมตัวนี้ถูกสร้างขึ้นโดย ESA ค่ะ เพื่อการสำรวจและติดตามการเปลี่ยนแปลงพื้นผิวโลก มีความละเอียดค่อนข้างสูงและภาพถ่ายบ่อย ที่ช่วยในการตรวจสอบภูมิประเทศ การเกษตร และการตรวจสอบสภาพแวดล้อม รวมไปถึงเครื่องมือที่ใช้ในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม และการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการทรัพยากรธรรมชาติได้ค่ะ ตารางนี้แสดงแถบช่วงคลื่นดาวเทียม Sentinel-2 ค่ะ ซึ่งดาวเทียม Sentinel-2 มี 2 แบบนะคะ เป็น Sentinel-2A แล้วก็ Sentinel-2B ค่ะ อย่างช่วงแบนด์ที่ 5 นะคะ Vegetation ค่ะ ในค่าที่ 704.1 นะคะ ก็จะแสดงเป็นสี Red Age ค่ะ ส่วนดาวเทียม Landsat 8 นะคะ ดาวเทียมตัวนี้ส่งสัญญาณภาพถ่ายไปยังโลกด้วยเทคโนโลยี Multispectral Imaging Sensor ค่ะ ที่มีความสามารถในการถ่ายภาพทั้งในส่วนที่แสงมองเห็นได้และส่วนที่มองเห็นไม่ได้ค่ะ ช่วยในการวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์ การใช้ที่ดิน การเกษตร และสิ่งแวดล้อม ด้วยภาพที่มีคุณภาพสูงและค่อนข้างละเอียดนะคะ ตารางนี้แสดงแถบช่วงคลื่นของดาวเทียม Landsat 8 นะคะ ในการประมวลผลครั้งนี้เราจะใช้ภาพถ่ายดาวเทียมของ Sentinel-2 ค่ะ ให้ทำการกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ จะขึ้นหน้านี้มาให้เราทำการกดลิงก์ตรงนี้ค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่มี Account ให้ทำการสมัครก่อนนะคะ ให้กดไปที่ Login ค่ะ ส่วนใครที่มี Account เสร็จเรียบร้อยให้กด Register ค่ะ จากนั้นให้ทำการล็อกอินเข้าไปสู่หน้าเว็บไซต์ได้เลยค่ะ ให้เราทำการหาพื้นที่ที่เราต้องการในการนำมาวิเคราะห์นะคะ เราจะเลือกเป็นตัวอำเภอเมืองพิษณุโลกนะคะ จากนั้นให้ไปดูแถบเครื่องมือด้านขวาค่ะ ตรงแถบหกเหลี่ยมตรงนี้นะคะ เราจะเลือกกรอบสี่เหลี่ยมนี้ค่ะ จากนั้นให้มากำหนดขอบเขตได้เลยค่ะ เราจะใช้พื้นที่ประมาณ 1,086.93 กิโลเมตรค่ะ จากนั้นนะคะให้มาดูทางด้านขวา ขออภัยค่ะ จากนั้นให้มาดูทางด้านซ้ายมือของเรานะคะ ให้กดไปที่ปุ่ม Search ค่ะ เราจะเลือกภาพ Sentinel-2 ค่ะ จากนั้นให้เราเลือกภาพ L1C แล้วก็ L2A ค่ะ เราจะทำการเซตค่ามันก่อนนะคะ ไปที่ Filter จากนั้นเลือก S2A ค่ะ เลือก ESA เลือก Collection ที่ 1 แล้วก็เลือก Immediate ค่ะ เมื่อเซตค่าเสร็จแล้วให้กดปิดได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะกำหนดพื้นที่ของมันค่ะ เราจะใช้ปี 2023 ค่ะ เดือนกุมภาพันธ์ วันที่ 14 ค่ะ ถึงเดือนเมษาวันที่ 18 ปี 2023 เหมือนกันค่ะ จากนั้นให้ทำการกด Search ค่ะ จะขึ้นปรากฏหน้านี้มาให้นะคะ ให้เราทำการเลือกภาพที่กรอบสี่เหลี่ยมเราอยู่เยอะที่สุดค่ะ เราจะเลือกเป็นกรอบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราทำการดูค่ะ ว่าภาพไหน ที่เราจะต้องใช้นะคะ เราสามารถกด Product Info ตรงนี้ได้ค่ะ เราสามารถดูข้อมูล Summary ตรงนี้ได้ค่ะ ข้อที่ควรระวังเลยนะคะ เราไม่ควรใช้ภาพที่มีก้อนเมฆบดบังค่ะ มันจะทำให้เรายากต่อการวิเคราะห์ค่ะว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นอะไรค่ะ จากนั้นให้ไปดูภาพ L1C ด้วยนะคะ เมื่อเราเลือกภาพเสร็จแล้วนะคะ ให้เราทำการกดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ